เอาละครับลำดับต่อไปนะครับเราก็ใช้แลกเกอร์สำเร็จรูปที่เราซื้อมานะครับ นะส่วนใหญ่จะไม่ต้องเจือจางนะครับ ก็เทลงในภาชนะ อันนี้ ดูการไหลแล้วเนี่ยนะเห็นว่าข้นกำลังดีนะครับ เราก็ใช้แปรงขนกระต่ายนะครับ นะซับไปบริเวณสักครึ่งแปรงนะ เวลาทาต้องระวังนะครับ ทาไปตามลายไม้เหมือนเดิมนะน้ำหนักมือเบาๆนะครับถ้าน้ำหนักมือหนักเนี่ย มันก็จะไปดึงเอาชแลกที่เราย้อมไว้นะครับในครั้งแรกๆเนี่ยขึ้นมานะครับ ก็ทาเลยครับ เห็นไหมครับ ยังติดปลายแปรงขึ้นมาเลยนะฮะ เนี่ยนะครับนี่ขนาดเบามือแล้วนะ ต้องเบามือลงไปกว่านี้อีก นะครับ จะเห็นขนแปรงเนี่ยลงไปติดบนชิ้นงานบ้างปล่อยมันก่อน นะฮะ นี่คือแลกเกอร์ครั้งแรก นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะขัด นะครับปอกผิวมันด้วยกระดาษทรายทีหนึ่ง นะครับ ประมาณ 2-3 เที่ยวนะครับ นะผิวของแลกเกอร์เนี่ยก็จะเนียบนะครับ ครั้งแรกเนี่ยจะดูดลงไปหน่อย นะครับดูดมากดูดน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของไม้ นะครับ แล้วก็ การย้อมชแลกของเรา เนี่ยนะครับ ให้ฉ่ำแบบนี้ นะก็จะเห็นความเงา นะครับ นะถ้าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะมันมีมิตินะครับมีความซับซ้อนมากนะระวังการไหลให้ดีนะวางแผน ว่าเราจะทำด้านไหนก่อนจะพลิกด้านไหนจะทำด้านไหนนะครับ จะเอาเศษไม้ หรือว่าเอาวัสดุอะไรมารองนะครับไม่ให้ย้อยไม่ให้ติดพื้นนะ นี้แล้วแต่ผลิตภัณฑ์ที่เราจะย้อมนะครับ นี่จะเห็นว่ามีทั้งขนแปรง มีทั้งฟองอากาศที่เกิดขึ้นนะครับในผิวหน้าของชิ้นงานเนี่ยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับตรงนี้เนี่ยปรับปรุงแก้ไขได้นะครับเมื่อเราทาทับแลกเกอร์ในชั้นต่อๆไปนะครับ ทิ้งไว้ให้แห้งสนิทเลยนะครับใช้ระยะเวลาสักประมาณสัก25นาทีแล้วเราก็มาขัดปอกผิวหน้านะครับทาทับในแต่ละชั้นต่อไป